สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของภูมิใจไทยในตอนที่สามนะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันเองนางสาวมัลลิกาจิรพันธ์วานิชสมาชิกของพรรคภูมิใจไทยจังหวัดลพบุรีนะคะ ซึ่งอยากจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของ น้ำท่วมนะคะอุทกภัยที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งจังหวัดลพบุรีนั้นหลายๆท่านที่ติดตามข่าวคราวนะคะ ก็คงจะได้ทราบ ซึ่ง ในครั้งนั้นนะคะ ทางพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยโดยท่านหัวหน้าพรรคท่านชวรัตน์ชาญวีรกุล และท่านอดีตประธานชัยชิดชอบนะคะ ก็ได้นำสมาชิกนะคะ ลงไปช่วยดูแลบริเวณแถวอำเภอบ้านหมี่นะคะ ของจังหวัดลพบุรี ในช่วงต้นๆที่ น้ำหลากนะคะ น้ำกำลังมา ซึ่งต้องบอกว่า พี่น้องประชาชนที่ไม่ได้เฉพาะจังหวัดลพบุรีหรอกนะคะ หลายๆจังหวัดไม่ว่าจะเป็นปทุมธานีนนทบุรีที่เราได้ข่าวกันก็ สูญเสียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินแล้วก็สภาพของกำลังใจ ทีนี้ พอมาปีนี้ใช่ไหมคะ หลายๆท่านก็คงทราบว่าทางรัฐบาลเนี่ยได้ผ่านนะคะ พรบของเงินกู้นะคะ สำหรับจำนวนเงิน สามแสนห้าหมื่น นะคะ ล้านบาทเพื่อที่จะเอามาบรรเทาแล้วก็เอามา กู้วิกฤตนะคะของน้ำท่วม ซึ่งในตรงนี้เนี่ยก็โดยจากที่ผ่านมานะคะ จะมีการทำ คันกั้นน้ำ ในที่บริเวณที่น้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นอยุธยานะคะ ซึ่ง ที่อยุธยาเนี่ยกำลัง ทำอยู่หลายเส้นทางโดยเฉพาะแถว โบราณสถานนะคะ ซึ่งเห็นภาพชัดเจนถ้าใครไม่ได้ไปเที่ยวก็ลองไปแวะดู ทีนี้ในส่วนของจังหวัดลพบุรีเองนะคะว่า เนื่องจากว่าจังหวัดลพบุรีเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านโดยตรงนะคะ ก็เลย การที่เห็นภาพชัดเจนของจังหวัดลพบุรีเนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าวันนี้ยังไม่เห็น อะไรที่เป็นรูปธรรมมากนัก เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้คือทางรัฐบาลเนี่ยได้ไปเน้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ ทางเหนือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนครสวรรค์ชัยนาทอะไรเงี้ยนะคะ ก็สิ่งที่ชาวจังหวัดลพบุรีห่วงมากที่สุดตอนนี้ก็คือประตูระบายน้ำบางโฉมศรีซึ่งเมื่อสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีก็ได้ไปดูกัน ซึ่งณวันนี้ก็ยัง ไม่ได้รับการซ่อมแซมที่ ดีมากหรือว่าให้ความ สบายใจแก่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีมากนักนะคะ แต่ตรงนี้นะคะก็ในฐานะที่เป็นสสก็ต้องบอกเลยนะคะว่า เราก็พยายามที่จะให้กำลังใจสำหรับพี่น้องที่น้ำท่วม แล้วก็ ความไม่ประมาทนะคะเป็นเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำแล้วก็เตรียมการทีนี้ทางรัฐบาลเองเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยว่าถ้าเกิดสมมติเกิดอุทกภัยอีกเนี่ยอยากให้อพยพนะคะไปศูนย์อพยพแต่ตรงนี้เองเนี่ยจากที่การได้ลงพื้นที่นะคะก็รับทราบมาว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ไม่อยากทิ้งบ้าน นะคะก็ อยากอยู่บ้านอ่ะพูดง่ายไม่ว่าน้ำจะท่วมยังไงก็แล้วแต่เขาก็ยังอยากที่จะเฝ้าบ้านอยู่ดูแลเพราะว่ามันเป็นความคุ้นเคยนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของศูนย์อพยพเนี่ยคิดว่าถ้าเป็นของต่างจังหวัดคงจะไม่ค่อยได้รับผลสำลิดเท่าที่ควรนะคะทีนี้ ก็อย่างจะบอกกับพี่น้องหลายๆคนนะคะที่ได้ติดตามเรื่องเล่าของภูมิใจไทยทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะว่าด้วยความเป็นห่วงของพรรคภูมิใจไทยเองนะคะเราเองเนี่ยก็เป็นกำลังใจแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่นะคะที่จะไม่ให้ปีนี้เนี่ยประสบกับ ปัญหาน้ำท่วมแบบปีที่แล้วอาจจะมีบ้างถามว่าปริมาณน้ำฝนปีนี้เนี่ยจากการพยากรณ์คาดว่าน่าจะน้อยกว่าปีที่แล้วบางพื้นที่อาจจะท่วมนะคะแต่คงท่วมไม่ไม่มากเท่าปีที่แล้ว ในจังหวัดจริงๆถามว่าวันนี้ ประชาชนเขาไม่มั่นใจรัฐบาล คือมันยังไม่ได้ทำอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวไงเออมันยังไม่ได้ทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลย เออและอีกอย่างคืออย่างหน่วยงานเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยเวลาทุกหน่วยงานที่ถามเนี่ยเรื่องเงินกู้เนี่ยไอ้สามแสนห้าหมื่นล้านเนี่ยมันก็ยังไม่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน คือในส่วนของทางเหนือตอนบนเนี่ยโอเคอาจจะคือเขาอาจจะจะเหมือนประมาณว่าทำทางต้นน้ำเอาไว้แต่ส่วนตรงกลางเนี่ยอย่างลพบุรีเนี่ย น้ำมันไม่ได้ท่วมที่จังหวัดลพบุรีไง คือคือมันไม่ใช่น้ำที่ท่วมที่จังหวัดเลยแต่ว่ามันเป็นน้ำที่มาจากแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็หลากเข้ามาในพื้นที่ ทีนี้ถามว่าลพบุรีเนี่ยณวันนี้ที่คุยกันเนี่ยก็คือจะต้องทำแก้มลิง แต่การทำแก้มลิงเนี่ยก็ยังไม่ได้ชัดเจนว่าจะต้องเป็นตำบลไหน ใช้พื้นที่เท่าไหร่กี่ กี่ตารางเมตรหรือว่ากี่ไร่จะต้องไปอยู่ตรงจุดไหนเนี่ยยังไม่ชัดเจนมีการทำประชาคมไปบ้างนะแต่ก็ยังไม่ไม่ ไม่มีอะไรที่คืบหน้ามากนัก วันนี้คือทางชลประทานเองแผนงานต่างๆที่ลงไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกให้ประชาชนได้เข้าใจว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย เตรียมการ เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ประชาชนรู้วันนี้ก็คือว่า สี่เดือนสุดท้ายของปีนี้ ห้ามทำนะห้ามทำนา คือตั้งแต่ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา สี่เดือนนะคะกันยาตั้งแต่กันยาเป็นต้นไปเนี่ยสี่เดือนเนี่ยเขาไม่ให้ กรมชลประทานเนี่ยไม่ให้ประชาชนเนี่ยทำนาแล้วถ้ามีผลผลิตในนาเนี่ยแล้วน้ำท่วมเนี่ยจะไม่ได้รับการชดเชย ดังนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยชาวนาก็จะทำนาได้แค่แปดเดือน นะเขาบอกว่าเผื่อแล้วนะว่าสี่สี่เดือนสุดท้ายของปีเนี่ยเผื่อน้ำหลาก แต่ก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนอะ แล้วก็คือถนนหนทางต่างๆที่ น้ำท่วม ก็ได้รับการฟื้นฟูบ้างแต่ก็ยังมีหลายพื้นที่หลายเส้นทางที่ยังไม่ได้รับการฟื้นฟู ซึ่ง เวลาที่ ความเดือดร้อนที่ที่ชาวบ้านบอกไปเนี่ยคือเราก็ไม่รู้ไงว่าหน่วยงานเนี่ยจะเข้ามาทำให้เมื่อไหร่ แต่เพียงแต่ว่าคือเขาจะรับรู้ก็แต่เมื่อ มีผู้รับเหมามีเครื่องมือเครื่องจักรเนี่ยเอามาลงแล้วว่าอ๋อมาทำแล้วแต่ก่อนหน้านั้นน่ะคือมันก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานเป็นหน้าที่ของหน่วยราชการที่เขาจะไปประเมินเอาว่าอ่าเขาจะทำเส้นไหนเส้นไหนเส้นไหนแต่ถามว่าครอบคลุมไหมวันนี้ครบถ้วนไหมไม่ครบถ้วนเพราะหลายๆบริเวณอย่างตำบลเขาสมอคอนเนี่ยแล้วของอำเภอท่าวุ้งเนี่ยยังมีถนนหลายสายมากที่ยังไม่ได้รับการฟื้นฟูยังไม่ได้รับการบูรณะ หน่วยงานราชการเองหลายๆหน่วยเนี่ยบางทีการบูรณาการของเขาเนี่ยการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆเนี่ยก็เขาเองบางทีคือเหมือนต่างคนต่างทำอ่ะ พอพอสมมติถ้าเกิดเราถามหน่วยงานนี้โอเคเออก็ในภาพภาพของเขาเนี่ยเราก็ได้ความรู้นะแต่บางทีในภาพอื่นเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ไงว่าหน่วยงานบางหน่วยงานเนี่ยเอามาเพิ่มมาเสริมกันหรือเปล่า ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถามว่าหัวใจหลักจริงๆที่รู้เนี่ยก็น่าจะเป็นที่จังหวัด คือกลายเป็นว่าคือศูนย์รวมอะไรก็คืออยากใครอยากรู้อะไรก็ต้องไปถามที่จังหวัดแต่เราเนี่ยเราก็ถือว่าในส่วนตรงที่ประชาชนเดือดร้อนเนี่ยเราก็ เอามาเสริมเอามาช่วย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนมากเลยยังไม่ได้ก็คือเงินเยียวยา ตั้งแต่น้ำท่วมนะคะเงินเยียวยาเนี่ยคือหมายถึง เงินที่ เดิมที่ถ้าเกิดชาวบ้านเข้าใจเนี่ยก็คือเรียกว่าเงินส่วนต่าง ที่เป็นเงินส่วนต่างของการขายข้าวที่รัฐบาลจะให้ เยียวยาใน ตันละนะคะกับการขายข้าวเนี่ยคือเมื่อไปขายแล้วเนี่ยราคาเท่าไหร่หรืออะไรตามราคาท้องตลาดเนี่ยส่วนเนี้ยเป็นเงินเยียวยาที่รัฐบาลเนี่ยจะเอามาช่วยเสริมในราคาตันละ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ณวันนี้เนี่ย พี่น้องเกษตรกรหลายจังหวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกเนี่ยก็คือได้รับทราบมาลพบุรีนะคะคนที่เก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงเดือนสิงหาและกันยา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย ตรงนี้รัฐบาลยังไม่ได้เอาเงินลงไปช่วยเหลือยังไม่ได้เยียวยา เพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้เฉพาะ เกษตรกรที่อยู่ในช่วงรอยต่อคือตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาถึงวันที่หกตุลาสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ที่ได้รับเงินเยียวยาไปแล้วแต่ซึ่งเป็นกลุ่มน้อย ส่วนกลุ่มใหญ่และต้องใช้เม็ดเงินเยอะเนี่ยก็คือช่วง เก็บเกี่ยวสิงหากันยาเมื่อปีที่แล้วอย่างที่บอก แล้ววันนี้เนี่ยคือเมื่อเมื่อสักครู่นะคะทางเกษตรกรก็โทรมาเขาก็บอกว่าให้ช่วยตามเงินตรงนี้ให้หน่อยนะคะซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็เข้าใจว่านะเข้าใจว่าคือก็อาจจะไม่มีเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าก็พยายามทวงถามเมื่อตอนที่กระทรวงเกษตรเข้ามานะคะทางกระทรวงเกษตรก็รับปากทางธกสก็รับปากนะคะว่าจะรีบแล้วก็จะเร่งรัดให้